เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะเอาชีวิตรอดจากนักฆ่าคาปูชิโน่นะคะไม่รู้ว่าคาปูชิโน่ไปกินอะไรขึ้นมาอยู่ดีๆมันก็เป็นหมาบ้านะคะเออพร้อมจะฆ่าเราตลอดเวลามันจับคนสวยแล้วก็บริสุทธิ์อย่างฉันเนี่ยมาขังเอาไว้ฉันก็เลยจะเอาชีวิตรอดนะคะเปิดตะแกรงไปค่ะลงไปค่ะแบบเลิศๆนะคะต่อไปอะไรอันนี้เปิดอะไรอ่ะเปิดได้ไหมไม่ได้นะคะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนมันฆ่าโอ้ตกใจหมด <laughs> นึกว่าแกจะมาฆ่าฉันนะคะเออไม่ใช่เพื่อนร่วมทีม นึกว่าเขาจะมาฆ่าฉันนะคะต้องไปตรงไหนกดปุ่มนี้ก่อนนะคะเพื่อเดินทางไปข้างหน้านะคะโอ้โหข้างล่างมีแบบรถหนามนะคะที่พร้อมจะซวบเรานะคะเออไปค่ะเพื่อนเราเดินทางแบบไวมากเอากุญแจมาค่ะเอาประแจมาค่ะทุบพุบปังปังไปเลยนะคะไปลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อนเราแบบมาไวมากนะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคาปูชิโน่มันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรากดปุ่มก่อนปุ๊บกดแล้วนะคะแล้วไงต่อนะคะจังหวะนี้ก็วิ่งก่อนนะคะวิ่งขึ้นข้างบนอย่าเพิ่งฆ่าฉันฉันขอร้องอย่าทำอะไรผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันเลยโอ้ยมันขึ้นมาค่ะคิดว่ามันจะไม่ขึ้นมานะคะต้องไปทางไหนวะ ต้องอ้อมไปทางนู้นใช่ไหมคะโอ้โหวิ่งไกลมาก จะให้วิ่งไปไหนคุณผู้ชมไม่รู้นะคะแล้วเพื่อนเราขึ้นไปแล้วจังหวะนี้นะคะยังไงขึ้นได้ไหมขึ้นไปค่ะแล้วเพื่อนคนนั้นเขายืนอะไรก็ไม่รู้โอ้ยตกใจคนนี้ทุกทีนะคะ คิดว่าคาปูชิโน่มันจะมาฆ่าเรานะคะอันนี้ไรหาก่อนเอ้ยนี่ไงจอบนะคะเอาขุดไปเอาเฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ยโอ้โหเหนื่อยกับการหนีคาปูชิโน่กูต้องมาขุดดินอีกก่อนนะคะเหนื่อยเข้าไปอีกนะคะเออไปกดไปจุ๊บนี้เอาเพื่อนตกลาวาไปแล้วนะคะเออเพื่อนฝีมือยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเออต้องฝึกอีกเยอะ ต้องฝึกอีกเยอะนะไปฝึกอีกเยอะนะคะไปกระโดดไปค่ะอันนี้เราสามารถก้าวข้ามไปแบบสบายบื้อสบายโบนะคะเออไม่ได้เรื่องยากอะไรมากมายนะคะเออเป็นยังไง บอกเลยว่าเพื่อนของพี่นะคะต้องฝึกอีกอ้ายเดี๋ยวก่อนเอามันตกได้มันตกได้ตกใจหมดนะคะ เออตกใจหมดนึกว่าจะตายซะแล้วนะคะเออตาเตอก็ไม่ค่อยดีไงแป๊บหนึ่งนะอะไรโอ้ก้อนหินนะคะก้อนหินจะมาบดของฉันจะมาบดจะมาบดจิมี่ฉันนะคะตัวจิมี่ฉันพังนะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนหลบก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยเราต้องรอบคอบถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้พี่วิ่งเป็นอุ้ยเอาอะไรอ่ะ กำลังบอกให้รอบคอบอืมโง่เองนะคะเออไปเอาใหม่ทันไหมทันไหมทันอยู่ทันอยู่นะคะทันอยู่นะคะไปไปรอก่อนรอก่อนนะคะอย่ารีบ อย่ารีบอย่าลนนะคะโอเค อ่ะตรงนี้อามีบันไดขึ้นแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องเล็งไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรแล้วขึ้นไปเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ้ายมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมเอาไงดีเอาไงดีฉันจะไปทางไหนฉันขอหมุนก่อนนะคะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อจะต้องกดตรงนี้ก่อนนะคะปุ๊บกดไปกดไปแล้วฉันจะต้องหนีไอ้จระเข้ไอ้จระเข้สับปะรดนะคะออกไป เนื้อแกคงจะนุ่มน่าดูนะคะไอ้จระเข้สับปะรดเพราะว่าแกนั้นเพราะว่าแกนั้นหมักสับปะรดยังไงล่ะมันจะขึ้นมาได้ปะเนี่ยขึ้นได้ปะวะขึ้นไม่ได้นะคะงั้นไม่ต้องรีบแล้วล่ะ ไม่ต้องรีบให้ตกใจเล่นนะคะโอเคไป อันนี้มันกระโดดเองด้วยนะคะต้องระวังให้ดีเห็นปะมันจะทำให้เราตกเองได้นะคะระวังให้ดี ไม่รู้ว่าทางเกมเขาตั้งใจทำมาหรือมันเป็นบั๊กก็ไม่รู้นะคะโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจหมดแล้ว ตกใจหมดนะคะตัวนี้มันเป็นหุ่นนะคะเออไปค่ะลงไปเซิร์ฟลงไปแบบมินิมอลอ๋อขึ้นหรออันนี้ขึ้นนะคะ จะขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะแบบเลิศๆแบบสวยๆเออเติร์ดเอิดนี้เรียบร้อยค่ะไปค่ะลุยกันต่อไปนะคะเพื่อนเราอู้ทำไมเพื่อนเราวิ่งไวจังโอ้เดี๋ยวนะโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าอะไรวะไหนนะคะเอาต้องกระโดดใช่ปะปึ๊บไปค่ะเอ้าอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงมันต้องมากินน้ำ spicy ก่อนนะคะเออกินน้ำสไปซ์ก่อนนะคะกินเข้าไปกินเข้าไปวิ่งไวเลยเห็นปะโอ้ย <laughs> มันวิ่งไวเกินนะบางทีนะเออมันก็ไวเกิน ค่ะไปค่ะเออไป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 อ๋อมันหยุดได้นี่มันหยุดได้นะคะโอเคเอาโฆษณาชวนเชื่อออกก่อนนะคะรำคาญมากค่ะเออ ไปเจ๊บเออจึ๊บนี่ระวังให้ดีระวังให้ดีเอิบนี่ กระโดดแบบคนมีสตินะคะสติสามัญประชัญญะนะคะไปฟุบนี่โอ้โหแรงเกินแรงเกินบางทีน่ะ ดีนะคะที่มันหยุดได้นะคะถ้าหยุดไม่ได้นี่คือจบนะคะเออมันเล็งไม่ค่อยได้ไงมันทำให้เราไม่มีสตินะคะต้องไปข้างหน้าใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนไอ้อะไรวะอีกนิดเดียวเองโอ้โห อีกนิดเดียวเองนะคะเราจะไม่หยุดละเพื่อความไวนะคะเอออะไรวะเนี่ยขยันขึ้นจังโอ้โหเอ้าอะไรอ่ะขึ้นอยู่นั่นล่ะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะทำให้ผู้เล่นแพ้หรือเปล่านะคะเออการตลาดเขาแบบ การตลาดน่ารำคาญนะคะทำให้เราตกใจเล่นนะคะไม่ได้ทำให้ผู้เล่นเบื่อนะคะเออมาขึ้นอะไรตรงนี้เราไปค่ะกดไปค่ะฟึบปึ๊บนี้เรียบร้อยค่ะเออขึ้นไปน้องรออะไรล่ะ นะคะเออเมื่อกี้เลอออกมาละขึ้นไปนะคะขึ้นไปอย่าหยุดยั้งอันนี้อะไรโทรนะคะโทรหาคุณแม่เฮ้ยเหมือนในคุกเลยนะคะที่เราจะมานั่งคุยตรงนี้แล้วก็ญาติของเราก็จะอยู่ข้างนอกนะคะเออพูดเหมือนเคยติดไม่เคยพี่ไม่เคยติดนะคะเออจะต้องหาอะไรค้นหาบันไดนะคะบันไดอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นู้นแน่นอนนะคะ ตามเพื่อนไปตัวนี้ตกใจหมดนะคะเออเปิดประตูมาค่ะ อ่า นะคะเอาบันไดเอาบันไดฉันด้วยไปค่ะลากไป ลากไปลากไปนะคะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมนี้เลยขึ้นตรงนี้นะคะโอเคปึ๊บนี่ค่ะขึ้นไปจึ๊บจึ๊บนี่แล้วก็เปิดประตูขึ้นมานะคะขึ้นบันไดจึ๊บเอ้ยขึ้นติดอ่ะติดติดติดโอ้ยยิบหายแล้วติดว่ะคุณผู้ชม จะต้องขยับบันไดหรือเปล่าไม่รู้นะคะเออขยับบันไดหน่อยนะขยับบันไดหน่อยนะคะฟึบนี้เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มีพลังลมโอ้ยโดนเสียบตูดเลยนะคะเจ็บสุดๆไปค่ะใช้พลังใช้พลังแบบโอ้ my god เลยนะคะต้องใช้พลังขาสุดๆนะคะสำหรับใครที่ชอบวิ่งอยู่แล้วเนี่ยก็จะผ่านได้เพราะมีพลังขาที่ทรงพลังและ และและอะไรล่ะเออขึ้นไปค่ะอย่าเพิ่งพูดนะคะขึ้นไปอ๋อตรงนี้มีท่อนะคะมีท่ออยู่มีท่อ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 ดิไม่ใช่ท่อนะคะมีท่อโอเคขึ้นไปอ่าต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหมฟึบอุ้ยเดี๋ยวก่อนติดโอ้ยโอ้ยขาถลอกโอ้ยขาถลอกขึ้นไปปีนขึ้นไปค่ะเออกระโดดขึ้นไม่ได้ก็ปีนนะคะจบๆนะฮะเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อชัยชนะของเรานะคะ มันจะขึ้นได้ไหมฮึบโอ้ยเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะคะเหมือนจะกระโดดไม่ได้ก็โดดได้อยู่นะคะไปโอ้ my god อันนี้อะไรมีวาล์วด้วยนะคะอันนี้น่าจะโดนไม่ได้ปิดวาล์วก่อนนะคะปึ๊บอืมหนึ่งวาล์วนะคะ ข้างล่างมีอีกวาล์วงอนะคะอันนี้ก่อนได้เออจบโอ้ยต้องเล็งให้ดีนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ล่ะอืม ต้องเล็งให้ดีทำให้ดีก็คือตาอ้ายอุ้ยบอกคนอื่นนะคะตัวเองจะตายแทนนะคะเออ นะแล้วก็หลบมาตรงวาล์วนี้ก่อนจบนี่มาปิดวาล์วตรงนี้ก่อนนะคะ ว้าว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  อ่ามีบันไดให้เราขึ้นแบบเก๋ๆเลิศๆตามสไตล์ลูกคุณหนูลูกคุณใจนะคะอ่ะขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ไอไอร้อนไม่มีแล้วนะคะเราก็สามารถเดินเชิดๆตามสไตล์ลูกคุณหนูนะคะเออใครมาเชิดใส่เราก็เชิดกลับนะคะเพราะเราลูกคุณหนูแบบตัวจริงนะคะอ้าวติดเฉยอ่ะลูกคุณหนูโง่ไม่ได้นะคะ ลูกคุณหนูต้องค่อยๆเดินไปใช้กระโดดถึงไหมเนี่ยอ่ะชึบปุ๊บนี้ถึงอยู่นะคะหลบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คาปูชิโน่ไม่ขึ้นไปละค่ะอ้าวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วฉันติดปะเนี่ยเอาฉันขึ้นได้มันติดได้อยู่ตรงนี้มันติดได้อยู่ตรงนี้ติดทุกความมั่นใจ อ่ะไปเดินไปเวลาอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกถึงความอัปยศหดสู่นะคะพัดลมอือหือตั้งสติก่อนเลยนะคะคือจึบอ่าไปเฟิบเฟิบอ่าแสงสีขาวนี่เราโดนได้นะคะ บางคนคือตกใจเฮ้ยแสงสีขาวถ้าโดนแล้วจะตายไหมไม่ตายนะคะพี่ได้ลองให้แล้วนะคะไปปึ๊บอืมอืมนะคะมันจะมีหลุมอะไรอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราไม่ต้องกระโดดก็ได้นี่อ๋อมันเป็นการตลาดนะคะทำให้เรากลัว ก็จะมึนๆนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องกระโดดเลยนะคะปล่อยตัวปล่อยจอยปล่อยใจไปเลยนะคะไม่ต้องกระโดดนะคะอันนี้อะไรพัดลมล่ะว้าวฉันจะลอยขึ้นบนฟ้าไอ้ตายปะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วคุณผู้ชม นะคะเอาขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้โอเคลงท่อลงท่อ มีความมึนงงนิดนึงนะลูกคุณหนูคนนี้มีความมึนงงนะคะว่าเล่นยังไงไอตัวนี้อีคาบาเลคาปูชิโน่นะคะ มันเป็นเมียคาปูชิโน่นะคะเยสเปโซ่เนี่ยใช่ป่าวะ <laughs> เราจะต้องมาเอาปืนยิงมันนะคะ ยิงความมั่นมั่นนักใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอเลยค่ะมา เจอเลยค่ะปึ้งอุ้ยเดี๋ยวมันกระโดดได้มันกระโดดได้นะคะอุ้ยมันทำชั้นมันทำชั้นมันทำชั้นยิงยิงหันหลังค่ะยิงหันหลังปุ๊บนี่เล็งเล็งค่ะเล็งเล็งค่ะมั่นโอ้โหคิดว่าจะเก่งนะคะเออนึกว่าจะมั่น นึกว่าจะมั่นได้สักเท่าไหร่นะคะก็ไม่ได้มั่นสักเท่าไหร่หรอกนะคะเออ โดนบอมไปสามสี่ลูกอะกระเจิงแล้วค่ะโบแล้วนะคะเออไปกิ้งโอ้ยใช่เป็นลูกคนหนุนนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยตึกเออเรียบร้อยค่ะอืมจะขึ้นอะไรหนักๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนลงได้ปะเนี่ยเกือบกระโดดลงนะคะเอ้ยจะบ้าเราตายนะคะบันไดอยู่นะคะเลี้ยวเลี้ยวขวานิดหนึ่งนะคะก็กระโดดขึ้นไปเป็นลูกคุณหนูตาม step เหมือนเดิมนะคะเดินแบบแบบแอปพอ เปิดตู้ไปโอ้โหมีแล้ววะ มีเครื่องไอ้นี่อีกแล้วนะคะเราต้องขึ้นตรงไหนล่ะเฟิบอืมลอยขึ้นไปค่ะโอ้ มีเลเซอร์ด้วยนะคะระวังจิมมี่ จิมมี่ขาดนะคะบอกไว้เลยเลเซอร์อันนี้คือคอมเวอร์นะคะต้องระวังให้ดี เอ๊บไม่ได้กินทะลอกนี้ทะล็อกหลบแบบเมสซี่ล็อกหลบแบบพี่โดนะคะเออความไวเป็นเรื่องของแสงนะคะปึ๊บไปอ้าวขึ้นได้ปะเนี่ยขึ้นได้ไหนขึ้นไหนวะ ขึ้นไหนอ่ะเอาขึ้นอันนี้อ๋อปึ๊บปึ๊บขึ้นไปก่อนเราขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งตกนะคะเออจึ๊บนี้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นแล้วก็คิดว่าให้ขึ้นข้างบนนะคะไม่ใช่ เราไม่ได้ขึ้นข้างบนอ่าอันนี้ก็อะไรไปไปทางนี้จึ๊บอืมปีนบันไดสีเหลืองไปไปเลยนะคะ บันไดเหลืองอลามนะคะต้องทำอะไรอ่ะอ๋อต้องหยิบอันนี้มาทำอะไรคะอ๋อมาปีนตรงนี้อ๋อโอเคได้เลยค่ะเราต้องเล็งให้ดีว่ะ ทิ้งได้ไหมเออได้อยู่นะคะไปค่ะแล้วก็หยิบบันไดกลับมาค่ะต้องเล็งให้ดีนะคะ ได้ไหมวะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องกะให้ดีคุณผู้ชม อันนี้วางได้ถึงไหมถึงอยู่นะคะอ่ะถึงอยู่ก็ไปค่ะกระโดดมาหน่อยอ่ะเชิบนี่ค่ะไปเลยค่ะนี้เรียบร้อยเชิดเชิดสวยๆนะคะอะไรล่ะ นี่มันตัวอะไรโอ้ยมีบอมอุ้ยฉันจะต้องจัดการมันใช่ไหมคะโอเคไปไอตัวนี้น่าจะเก่งอยู่นะคะไปยิงแบบมีคนสตินะคะยิงแบบเป็นคนมีสติอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะกินฉันแล้วอะ มันจะกินฉันแล้วมันจะกินฉันแล้วฉันหลบก่อนได้ไหมคะเออฉันหลบก่อนตึ๊บนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีค่ะอุ้ยมันอุ้ยมันปล่อยพลังอะไรก็ไม่รู้มันยิงปืนมานะคะ ยิงปืนแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะยิงไม่โดนเลยอะยิงไม่โดนนะคะต้องทำไงดี โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันตีฉันมันตีฉันฉันฟ้องครูแน่ไอ้นี่มันขี้โกงนะคะคุณครูค่ะมันมันยิงมันยิงฉันอืมครูก็ทำอะไรไม่ได้นะคะบอกเลยจังหวะนี้โอ้แล้วมันยิงปืนใส่ฉันแบบรัวๆค่ะ โอ้ยใจร้ายเกินนะคะเดี๋ยวก่อนขอหนีก่อนได้ปะแป๊บหนึ่งแล้วกูยิงยิงบอมไม่โดนมันด้วยสี่ประเด็นนะคะเออยิงไปยิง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 ไม่โดนนะคะไม่โดนนะคะโดนไหมโอ้โห นี่ค่ะไปไกลเลยหนีไปไกลๆนะคะจังหวะนี้ก็รัวยิงค่ะรัวยิงรัวยิงรัวยิงไม่โดนว่ะทำไงดีวะเนี่ยมันมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะมันกินได้นะคะอุ้ยเกือบละเกือบละเกือบละเราเนี่ยแหละเกือบตายคุณผู้ชมเออไม่ใช่มันนะคะเรานี่แหละเกือบนะคะอุ้ยมันกินว่ะอุ้ยอุ้ยตายโอ้โหนิดเดียวเองอ่ะมันยิงสาดปืนมาตายเลยนะคะจังหวะนี้วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนไปค่ะไปยิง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 อุ้ยเลือดไม่ลดว่ะ เฮ้ยมันโกงเกินไปว่ะมันเลือดไม่ลดว่ะคุณผู้ชม ตายซะตายซะอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้ใจเย็นพี่พี่พี่ใจเย็นโอ้โห ไปไปเออเอ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยมันกินอ่ะมันกินอุ้ยมันกินมันกินมันกินโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มันหัวร้อนมันหัวร้อนนะคะปืนมันพังแล้วหนึ่งอันนะคะ อุ้ยมันเข้าปากมันว่ะคุณผู้ชมมันไม่ตายว่ะ นี่ไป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 นี่เกือบตายแล้วเลือดมันเหลืองแล้วนะคะเลือดมันเหลืองแล้วนะคะ เราเปิดประตูได้ไหมเนี่ยเปิดประตูไม่ได้คุณผู้ชมไปค่ะยิงระยะไกลยิงระยะไกลไปไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอุ้ยอีกนิดเดียว ไปค่ะไปค่ะเออไปค่ะมันจะตายหาแล้วมันจะตายหาแล้วอุ้ยเราก็จะเกือบตายนะคะโอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ โอ้แล้วมันสาดกระสุนมาไม่หยุดว่ะแม่งเรายิงไม่เข้าด้วยดิคุณผู้ชมประเด็นอุ้ยแขนมันพังแล้วแขนมันพังแล้วคุณผู้ชมเอาไงเอาอะไรลุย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 โอ้โหไม่โดนมันว่ะ เราต้องวิ่งไปไกลๆก่อนเลยคุณผู้ชม จังหวะนี้เอาไง เอาไง เอาไงตายเถอะขอร้องละเออฝ่าจะตายห่านะคะหนังหนามาก เฮ้ยบางทีก็ยิงไม่เข้านะคะ มันก็เลยแบบไม่ตายนะคะ โอเค เราไปขึ้นรถก่อนนะคะตายยักษ์ตายเย็นนะคะโอเค มาลูกสาวกำนันค่ะ feel ลูกสาวกำนันนะคะ ขี่รถหนีไปเลยค่ะปื๊ดนี้พังลูกกงไปเลยค่ะ ลูกกงมั่นนะคะ ไป ถึงแล้วนะคะ ไปไหนต่อนะคะ ตามมันไปเลยค่ะ ตามที่มันบอกนะคะ เออจะตายห่าอยู่ละขึ้นบันไดแบบเลิศๆค่ะ ตามภาษาลูกคุณหนูนะคะ ไปเลย นี่กระโดดจะเซิร์ฟอ่ะฮะ ฟึบอ่ะฮะจะตายห่าไหมนะกูเดี๋ยวนะขึ้นอันไหนอันนี้หรอไปค่ะเออเซิร์ฟอ่ะเซิร์ฟนี่ โหเรามีทอดอ้อยตกอุ้ยดูว่าจะตายนะคะคุณผู้ชมแล้วเลือดเหลือนิดเดียวด้วยไม่ใช่ว่ากลับไปรีใหม่ไม่เอานะคะ โอ้โห ฮึบนี่อาขึ้นบันไดค่ะขึ้นบันไดค่ะมีแคลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะมีแคลิคอปเตอร์รอฉันอยู่นะคะ แบบดีๆ แบบหรูๆนะคะอุ้ย feel เหมือนเราเป็นลูกคุณหนูเลยอะนั่งเฮลิคอปเตอร์นะคะ ลูกนายพลนะคะ ที่สามารถจัดการกับคาปูชิโน่สัตว์ประหลาดที่โหดร้ายได้